สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube LERM POL นะครับ เดี๋ยวเรามาดู แบ็คโฮขึ้นสาลี่กันนะครับ CAT312D นะครับ ทีมงานเอกชัยแทรกเตอร์นะครับ แบบ ยกได้นะครับ ขึ้นแบบสบายๆครับ แบบนี้จะ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับในการขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ พอถึงจุดถ่วงนะครับเราก็ใช้มือค้ำช่วยนะครับ แล้วก็ยกบูมขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะลง แล้วเราก็จะมีน็อตให้ขันนะครับเวลาลากจะได้ไม่กระดกนะครับ นี่ครับจะมีบูทสลักกลางนะครับไว้ล็อกนะครับ ช่วยให้ ตัวลากนะครับแข็งแรงนะครับ ลงแล้วครับ เราก็เดินมาครับใช้น้ำหนักกดข้างหน้านะครับ ก็จะมีน็อตนะครับน็อตล็อก2ตัวนะครับ ใช้มือเดียวครับ เป็นน็อตเบอร์30นะครับ ก็ใช้ประแจขันนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินหาจุด ให้มันกดท้าย ดัมไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปกดท้ายอีกไอ้ด้าถอยไปอีก อีกนิดนึง โอเคนะครับมันก็จะกดท้ายไว้หน่อยๆนะครับ กันกระดกครับ นี่ครับก็วางมุ้งกีถือว่าเป็น อันเสร็จครับ แบบ สาลี่แบบยกได้ครับ ก็เราก็ใช้งานมาเป็น ปีกว่าๆนะครับ ก็ใช้ลากโดยเจ้าหลงครับ อันนี้ครับ ก็นี่ก็เป็นคอสลักครับ นี่ก็จะเป็นน็อต2ตัวครับล็อก นะครับ เป็นน็อตเบอร์30นะครับ แล้วก็มีคานกลางนะครับ ที่ว่าต้องใส่ตรงนี้เพราะว่าเวลามันยกนะครับมันจะไม่งัดกันนะครับก็สามารถถอดเข้า ถอดออกถอดเข้าได้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นเทรลเลอร์ที่ ประหยัดครับ แบบ สมมติว่าถ้าเรา ไปคนเดียวก็ได้ครับ แบบมีงานทอยอะไรไปคนเดียวก็ได้ครับ ก็ขับดัมไปคนเดียวนะครับ ได้ทั้งดัมได้ทั้งแบ็คโฮนะฮะ ก็ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยว นี่ก็จะย้ายกลับบ้านนะครับ เราก็ลุยงานกันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ